ผมมองว่า Cloud Native ก็เป็นหนึ่งในโมเดลนั้นที่จะสามารถทำให้ Agile เกิดขึ้นในบริษัทที่เป็นบริษัทเทคได้ โดยการทำให้วิธีการทำงานรวดเร็วขึ้น และการส่งมอบแอปพลิเคชันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
Cloud Native Culture มีผลอะไรกับการจ้างคนครับ
มีผลในเรื่องของการหาคนที่ match กับเรา
ถ้าบริษัทเกิดสนใจอะค่ะ อยากทำแบบนี้บ้าง ต้องทำยังไงบ้างคะ
มองในมุมของของผู้เริ่มต้นเลยเนาะ ผมมองว่าต้องมีความรู้สามอย่างที่ที่ต้องรู้นะครับ
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday ครับ วันนี้คุณอยู่กับผม แม็ก รุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุล และเพอร์ลี่ ปุญญนุชสุนทรวันชัยครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะพี่แม็กซ์เรามีแขกรับเชิญก็คือคุณโอมนะคะ ขอรบกวนคุณโอมช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ฟังฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโอม สิริณัฎฐ์ ประภัสสิริที เป็น Director of Engineering ที่บริษัท Cloud เอ็น ซี ครับ
อ่าโอมวันนี้หัวข้อน่าสนใจมาก ตอนที่เอ่อทักกับโอมไป โอมบอกมาว่าวันนี้อยากจะเล่าเรื่อง Cloud Native Culture อืมกับการ Scaling Company สองอันสองอย่างนี้มันมาสัมพันธ์กันได้ยังไงครับโอม
ถ้าพูดถึงในส่วนของ Cloud Native Culture และการ Scaling บริษัท ผมขอนิยามในส่วนของ Cloud Native และ Culture ก่อนว่ามันคืออะไร
อืม
Cloud Native จะเป็นวิธีการในการลดการทำงานของคนและกระบวนการส่งมอบซอฟต์แวร์ให้ทำงานได้รวดเร็ว และซอฟต์แวร์ที่ส่งมอบสามารถขยายตัวได้ตลอดเวลา เกิดขึ้นและตายตลอดเวลาตามความต้องการของผู้ใช้ครับ
อืม
ในส่วนของ Culture Culture คือวิธีการหรือว่าแบบแผนที่องค์กรนั้นๆปฏิบัติกันอยู่ และเป็นภาพจำว่าองค์กรนั้นมีภาพจำแบบนี้ ดังนั้นเมื่อนำ Cloud Native และ Culture มารวมกัน จะได้ว่าวัฒนธรรมที่ส่งเสริมการทำงานให้ทุกคนมีประสิทธิภาพการทำงานสูงที่สุด รวมไปถึงกระบวนการส่งมอบแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ให้ให้สั้นลงมีคุณภาพที่สุดและรวดเร็วที่สุด โดยที่ซอฟต์แวร์ที่ส่งมอบไปสามารถขยายตัวและเกิดขึ้นและตายได้ตลอดเวลาเหมือนกับเราใช้ Cloud นั่นเอง ดังนั้นเมื่อพูดถึงการ scaling บริษัท หรือการขยายตัวของบริษัทจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ส่งผลโดยตรง แต่ว่าถ้าเราปรับวิธีการคิด ไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำงานให้เราทำงานรวดเร็วขึ้น วิธีการสร้างแอปพลิเคชันให้เราสามารถสร้างแอปพลิเคชันได้รวดเร็วขึ้น ดังนั้นเมื่อทุกอย่างเร็วขึ้นเราก็สามารถทำแอปพลิเคชันใหม่ๆ และทำในสิ่งที่ยากเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจในอนาคตได้ครับ
อืม
ทีนี้นะคะมาที่ว่าแล้วทำไมบริษัทถึงต้องหันมาใช้ตัว Cloud Native อะค่ะคือปกติที่เราคุยกันก็คือบริษัทอยากจะให้บริษัทมัน Agile มันเป็นเหมือนกับ Entrepreneur แล้วทำไมมันเกี่ยวยังไงกับตัว Cloud Native บ้าง
จริงๆแล้วผมผมมองว่า Agile เป็นหลักการที่ บอกว่าเราจะทำไงให้ทุกคนมาทำงานร่วมกันมากที่สุดก็นั่นคือเขาจะพูดเลยว่าเราจะทำไงให้ทุกคนมามาคุยกันจะจัดการการแบ่งทีมยังไงแต่ไม่ได้พูดถึงในเชิงของการ implement ให้เกิดขึ้นใน บริษัทเทคว่าว่าเราจะทำยังไงซึ่ง Agile ถ้าพูดถึงในเชิง implement มันก็มีหลายโมเดลนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของ SaaS หรือว่า หรือว่า REST เองซึ่งผมมองว่า Cloud Native ก็เป็นหนึ่งในโมเดลนั้นที่จะสามารถทำให้ Agile เกิดขึ้นในบริษัทที่เป็นบริษัทเทคได้โดยการทำให้ วิธีการทำงานรวดเร็วขึ้นและการส่งมอบแอปพลิเคชันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเอ้ยเราอยากจะเอา Cloud Native มารวมกับ Culture เนี่ยแล้วถ้าเราไม่ใช้ Cloud อ่ะอืม มันจะ ไปกับ Cloud Native Culture ได้ป่ะ
ที่ที่ผมมองก็คือ Cloud Native ที่ที่ผมคิดจะเป็นเชิงของคอนเซ็ปต์ที่บอกว่าเราจะปรับวิธีการทำงานและวิธีการส่งมอบแอปพลิเคชันยังไงให้แอปพลิเคชันสามารถเติบเกิดขึ้น
อืม อืม
และตายได้ตลอดเวลาตามคอนเซ็ปต์ของ Cloud ดังนั้นถ้าเราไม่ใช้ Cloud เราก็สามารถเป็น Cloud Native ได้ถ้าเราสามารถทำให้กระบวนการพวกนี้เกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามี
อ๋อ
วี เอ็ม เครื่องหนึ่ง
อืม
แล้วเรา ทำให้กระบวนการสร้าง วี เอ็ม เป็นอย่างอัตโนมัติ และเราไป set up ตัว Monitoring Service ว่าถ้า ซี พี ยู ของ วี เอ็ม ขึ้นมาเท่านี้ให้ไป trigger สร้าง วี เอ็ม ขึ้นมาใหม่ รวมถึงเราไปปรับกระบวนการทำงานว่าถ้าเขาถ้า User จะขอ วี เอ็ม เครื่องใหม่เนี่ย เราสามารถทำผ่าน flow อัตโนมัติได้โดยที่ไม่ต้องมีคน approve เยอะซึ่งจะเห็นว่าพอเราทำให้ทุก flow มันง่ายขึ้นก็สามารถเป็น Cloud Native ได้แต่ที่ทุกคนมองว่าต้องใช้ Cloud หรือว่าต้องใช้ Kube ในการจัดการเพราะว่าถ้าเราใช้ Cloud หรือใช้ Kube จะเป็นส่วนช่วยให้ทำให้องค์กรของเราเกิด Cloud Native ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
อ๋อจริงๆคือมันคือเอ่อสิ่งที่โอมอยากจะสื่อก็คือมันมันเป็นหลักการคิดนั่นแหละเออคือวิธีการทำให้ทุกอย่างมันอัตโนมัติลดค่าใช้จ่ายเออพวกนี้ก็เลยเอออยากจะให้ไอการมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า
อ่า ใช่
Cloud Native Culture เนาะถูกไหมแล้วก็เลยเอามาประยุกต์กับใช้แต่คือจริงๆถ้าเกิดว่า
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจถึงแก่นของความคิดของมันเนี่ยก็ไม่ใช้ Cloud ก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะเราสามารถนำคอนเซ็ปต์ของ Cloud มา adapt ได้
ทีนี้มาอยู่ที่สมมติว่าถ้า environment ของบริษัทนี้ใช้ของ on premise อะค่ะ เราสามารถใช้ Cloud Native ในบริษัทที่เป็น on premise ได้ไหม แล้วมีตัวอย่างเคสอะไรบ้างที่พี่อมอยากจะแชร์คะ
ถ้าเป็นตัวอย่างของ On-Premise ก็เป็นตัวอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะเรามี วี เอ็ม เครื่องหนึ่งเรา set up ขึ้นมา ทำให้กระบวนการ set up วี เอ็ม เป็นอย่างอัตโนมัติ อย่างเช่นเรามีซอฟต์แวร์ที่เป็น VMware ที่เป็นซอฟต์แวร์จัดการ วี เอ็ม เนาะซึ่งเวลาที่เราจัดการ วี เอ็ม เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปที่คอนโซลของ VMware กดคลิกว่าเราจะสร้าง วี เอ็ม ยังไง แต่ทีเนี้ย เราสามารถ ลด process ตรงนี้ได้บ้าง เราก็สามารถนำเครื่องมือมาใช้นะครับ อย่างเช่นใช้พวก Terraform ในการไปคุยกับ VMware แทนเรา และทำให้กระบวนการที่เราใช้ Terraform อ่ะสามารถทำผ่านตัว GitHub หรือว่า GitLab ได้ ดังนั้นกระบวนการตรงนี้ก็เร็วขึ้น เพราะเราสามารถวางพวก flow ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น flow ของการสร้าง วี เอ็ม ใหม่ เราก็จะเปิด ticket ขึ้นมาในตัว ในตัว GitHub ว่าเราจะสร้าง วี เอ็ม อะไรบ้าง จากนั้นพอเปิด ticket เสร็จปุ๊บ เราก็ submit ขึ้นไป พอกด approve วี เอ็ม ก็เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น
อืม
on premise ก็สามารถทำ flow พวกนี้ให้เกิดขึ้นได้ ก็จะเห็นว่าการเกิด วี เอ็ม เครื่องหนึ่งอ่ะมันเร็วขึ้นมากเลย อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงในส่วนของแอปพลิเคชันนะที่เราสามารถ ลด process ตรงนี้ได้อีก
โอมพอจะมีเคสตัวอย่างไหมที่จะเอาคอนเซปต์เรื่องความคิดเรื่อง Cloud Native Culture นี่แหละมาปรับเปลี่ยนคนที่มันเป็นสิ่งที่มันยากที่สุดแล้วล่ะในองค์กรเนี่ยมีเคสตัวอย่างเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าถ้าเป็นเคสตัวอย่างผมนึกถึงของธนาคารเจ้าหนึ่งละกันที่ เขาพยายามให้ทุกอย่างเป็น self-service มากที่สุดเพื่อลดการคุยกับคน
อืม
เขาทำ tool ตัวหนึ่งขึ้นมาที่ที่ทุกคนเรียกกันว่า DevSecOps Self Service Platform
อืม
คอนเซ็ปต์ของ DevSecOps Self Service Platform ก็คืออะไรบ้าง อย่างเช่นเรามีทีม Dev ทีมหนึ่งเราจะขึ้นแอปพลิเคชันตัวใหม่ เราสามารถไปกดคลิกบน ยู ไอ เพื่อบอกว่าเราจะขึ้นแอปเป็นอะไร อย่างเช่น ขึ้นแอปเป็น Java เป็น React หรือว่าเป็น Angular ตัว ยู ไอ ก็จะ generate ตัวโครงสร้างของโปรเจกต์ให้เลย พร้อมทำตัว ซี ไอ ซี ดี และการทำ Security ให้เสร็จสรรพ เราไม่จำเป็นต้องทำตั้งแต่ศูนย์ นอกจากตัว ซี ไอ ซี ดี แล้วก็ยังไปเซตในส่วนของ Monitoring ให้ด้วย และ set up ของวิธีการ สเกลว่าเราจะสเกลแอปพลิเคชันอย่างไร ซึ่ง ทีมนั้นก็สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวเลย โดยที่ไม่ต้องไปคุยกับอีกทีมหนึ่ง และและจะเห็นว่าการทำอย่างเงี้ย flow ทุกอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่า Developer เวลาที่เขาขึ้นโปรเจกต์ใหม่อ่ะเขาไม่ต้องทำงาน routine อีกแล้ว
อืม
ก็คือเขาไม่จำเป็นต้องเขียนโครงสร้างของการขึ้นโปรเจกต์ใหม่เยอะ ซี ไอ ซี ดี ก็ไม่ต้องทำ Monitoring ก็ไม่ต้องทำต้องทำวิธีการสเกลก็ไม่ต้องทำเพราะว่าตัวแพลตฟอร์มมีให้หมดแล้ว ดังนั้นพอเราสามารถลด process พวกนี้ได้เขาก็มีเวลาในการทำอะไรใหม่ๆได้มากขึ้น เขาก็สามารถออกแอปพลิเคชันได้มากขึ้นตามความต้องการของ business ครับ
อื ทีนี้เข้าใจในเชิงของ principle แล้วทีนี้ค่ะถ้าสมมติว่าลี่เป็นพนักงาน corporate ที่บริษัทของลี่มีการใช้ Cloud Native ชีวิตของพนักงานบริษัทอย่างลี่จะเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะคะหรือว่าจะมีสามารถใช้ออกไอเดียความคิดสร้างสรรค์ขึ้นยังไงหรือว่าทำงานได้เอ่อ efficient หรือ effective ยังไงได้มากขึ้นบ้าง
ถ้าเป็นในเชิงของของพนักงานบริษัทนะครับ ถ้าเรานำ concept ของของวิธีการลดกระบวนการทำงานไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกแบบทีมให้เป็น autonomous มากที่สุด มีความเป็น self ownership ดังนั้นทุกทีมอะครับเขาก็จะสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองเลยว่าเขาอยากทำ product ใหม่อะไร ไม่ต้องรอทางหัวหน้าของเขา approve ตลอด ดังนั้นเวลาที่เขาจะทำให้ Product เกิดใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งอ่ะเขาก็สามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้น โดยที่ C-level อาจจะออกแบบแค่เป็น condition ไว้ว่าต้องทำอะไรแบบนี้ แต่เขาไม่ต้องรอทาง C-level approve ก็คือทำให้ Product เกิดขึ้นได้เลย
ถ้าฟังอย่างนี้ก็คืออาจจะเหมาะกับบริษัทที่มีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่ใช่บริษัทแบบเล็กๆเลยถูกไหมคะ
ถ้าเป็นบริษัทเล็กผมมองว่าบริษัทอาจจะมีพนักงานแค่สิบคนทุกคนคือคุยกันอยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องปรับอะไร
อ้าวแล้วเอ่อพูดถึงเรื่องของ culture เนี่ยส่วนหนึ่งมันมีส่วนหนึ่งที่มันสำคัญมากๆสำหรับบริษัทเลยก็คือการจ้างคน Cloud Native Culture มีผลอะไรกับการจ้างคนนะครับ
มีผลในเรื่องของการหาคนที่ match กับเรา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ leadership เนาะเพราะเราพูดถึงไปว่าทุกทีมต้องมีความเป็น ownership หรือมีความ belonging กับกับสิ่งที่ที่เขาทำและในเรื่องของ passion ว่าเขาอยากทำอะไรที่เราอยากทำไหม เพราะว่าถ้าหาคนที่ไม่มีความเป็น leadership และไม่ได้อยากทำในสิ่งที่เราอยากทำเราก็จะได้ culture ให้เกิดขึ้นได้ยากครับ
เข้าใจอะก็คือจริงๆ Cloud Native ก็ทำให้เหมือนคนที่เป็นพนักงาน corporate รู้สึกว่ามี ownership มากขึ้น
ใช่ใช่
ทีนี้ก็คือฟังข้อดีแล้วก็ฟัง principle มาเยอะแล้วถ้าบริษัทเกิดสนใจอะค่ะอยากทำแบบนี้บ้างต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้าบริษัทสนใจเนาะตอนถ้ามองมองในมุมของของผู้เริ่มต้นเลยเนาะผมมองว่าต้องมีความรู้สามอย่างที่ที่ต้องรู้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือความรู้ในด้านของการทำ Agile เพราะเราต้องรู้ว่าหลักการของ Agile เป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อที่สองนะครับต้องมีความรู้ในด้านของการทำ DevSecOps เพื่อดูว่าเราจะปรับกระบวนการส่งมอบซอฟต์แวร์ยังไงบ้าง ข้อที่สามต้องมีความรู้ในด้านของการทำ Cloud เบื้องต้น เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะนำ concept ของ Cloud มาประยุกต์ใช้กับสภาพแวดล้อมเรายังไง ให้เราสามารถส่งมอบซอฟต์แวร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการวัดผลนั่นแหละอืมทีนี้ถ้าเราลองใช้แล้วอ่ะสมมติเออลองเออผมคิดว่าเราจะมาวัดผลว่าเออเราเปลี่ยนแปลงกันไปได้ดีขึ้นหรือแย่ลงหรือว่าอะไรอย่างนี้วัดผลยังไงดีครับ
ผมมองเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของแอปพลิเคชัน ส่วนของแอปพลิเคชันเราสามารถใช้ tool ที่เรียกว่า DORA Metric ได้นะครับ DORA Metric ก็คือจะพูดถึงการ
อืม
survey คำถาม สาม ข้อนะครับ โดยจะพูดถึงว่าเรา deploy แอปพลิเคชันบ่อยแค่ไหนในองค์กรของเรา ก็คือเราก็จะวัดผลเลยว่าแอปพลิเคชันของเราเกิดขึ้นเร็วไหม และส่งมอบเร็วไหม
อืม
และขยายตัวเร็วไหม ข้อ สอง เราวัดว่ากระบวนการทำงาน เมื่อมีการนำเครื่องมือที่ช่วยในการทำอัตโนมัติไปใช้เนี่ยกระบวนการทำงานดีขึ้นเท่าไหร่ ข้อ สาม ถ้าแอปพลิเคชันของเรา fail ไป เราจะ recovery time เท่าไหร่ ก็คือเราวัดเป็น สาม ข้อเลย เพื่อดูว่าตอนนี้เวลาที่เรานำคอนเซ็ปต์ของ Cloud Native ไปใช้เนี่ย องค์กรของเรามีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
อืม
เป็น best performer ไหม หรือว่าเป็น bad อยู่ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของคนนะครับ ในเรื่องของคนผมมองว่าปกติแล้วถ้าเป็นองค์กรใหญ่เนาะ เราจะพูดถึงอะไรครับ เค พี ไอ ใช่ไหม เค
อืม
อืม
พีไอ ก็จะวัดผลเป็นรายบุคคลว่าว่าคนนี้เขา perform ยังไง แต่ว่าที่ผมมองนะครับ เค พี ไอ มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือทำให้ทุกคนแข่งแย่งกันแล้วไม่ได้มองว่ามันเป็นงานของทีมนะ เพราะว่าคนนี้ก็อยากเด่นกว่าคนอื่น ดังนั้นดังนั้นที่ผมคิดจึงมีอีก metric หนึ่งที่วัดได้ก็คือ โอ เค อาร์ วัดว่าทุกคนทำงานตาม goal มากขึ้นไหม เพราะว่าเราปรับ process ให้มันเป็นอัตโนมัติและมันเร็วขึ้นแล้ว ก็เราก็สามารถนำ โอ เค อาร์ มาครอบในส่วนนั้นได้
อืมก็คือน่าจะวัด performance ของคนได้ดีขึ้นมากแล้วก็ทำให้เหมือนคนทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่เพราะว่า เค พี ไอ ก็จะเป็นรายคน
อ่าแล้วก็ในฐานะที่พี่โอมอะเป็น expert มากๆเลยเรื่องของ Cloud Native แล้วอะอยากรู้ว่ามี case study หรือ practice อะไรที่น่าสนใจและอยากแชร์ให้ท่านผู้ฟังไหมคะ
Practice ที่ผมเห็นเนาะที่ผมชอบเลยก็คือในส่วนของ DevSecOps ที่ธนาคารหนึ่งทำขึ้นมา เพราะผมมองว่าทุกวันนะครับ ทุกวันสมมุติว่าถ้าเราเป็นบริษัทเนาะเราก็ต้องสร้างสร้าง monolith หรือสร้าง microservice ขึ้นมาทำ ซี ไอ ซี ดี pipeline ทำ monitoring ทำ Terraform อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันมี self service ที่มันทำให้เราหมดเลยล่ะ เราโฟกัสแค่ business logic มันก็จะดีมากๆเลยเนาะดังนั้นผมเลยชอบ practice ในส่วนนี้มาก
เรียกว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เอ่อเรียกว่าเอาสิ่งที่เรียกว่าเป็นคอนเซปต์ของการเกิดขึ้นของของ Cloud Native เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับจริงๆแล้วในผมเคยได้ยินเพื่อนรู้ที่รู้จักในวงการนั่นแหละคือเขาก็พยายามจะเอาคอนเซปต์ของการทำงานใน
อ่าครับ
Software Development Team เช่น Agile หรือว่า Scrum เนี่ยไปใช้กับที่บ้านอืมเออ้
โอ
ก็อาจจะเป็นคล้ายๆกันในเชิงในเชิงคอนเซปต์เนาะถูกไหม
อ่า ใช่ใช่เพราะเพราะ
อืม
Cloud Native จริงๆแล้วจะพูดถึงการทำให้แอปพลิเคชันส่งมอบเร็วเนาะแต่การที่จะทำให้เกิดขึ้นอย่างนั้นได้เราต้องทำให้ทีมของเราเป็น
อืม
Agile ก่อนผมก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันในการทำให้
อืม
culture นั้นเกิดขึ้น
ครับเรียกได้ว่าสาระเต็มเปี่ยมไปอีกตอนหนึ่งนะครับวันนี้โอมก่อนจากการมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ก็ถ้าใครสนใจในด้านของ Cloud และและวิธีการทำให้ Cloud Native เกิดขึ้นนะครับ ก็ไปศึกษาในกลุ่มของ Cloud of Thailand ได้นะครับ เป็นกลุ่มที่สอนทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานของการใช้ Cloud พื้นฐานของการทำ Cloud Native นะครับ ที่สำคัญฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ก็จะมีไลฟ์สดให้เรื่อยๆนะครับ ก็เตรียมติดตามรับชมนะครับ และถ้าใครสนใจทำให้ Cloud Native นะครับ เกิดขึ้นใน องค์กรของท่านนะครับ ก็ขอ ฝาก Cloud เอ็น ซี ไว้เป็นตัวเลือกครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณโอมมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
และก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Tech Monday Tech Transformation Tomorrow.